สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับรายการ MOBA TV นะฮะจะมาสอนวิธีการสั่งซื้อเกมจากร้าน KeyTidjet นะครับผม อย่างขั้นตอนแรกนะเข้าไปที่เกม Steam ราคาพิเศษนะฮะ โอเคครับแล้วก็เลือกดูครับว่าอยากได้เกมไหนฮะดูตังค์ก่อนด้วยนะครับว่ามีหรือเปล่าครับก่อนสั่งเกมครับ เอาโอเคสมมุติผมอยากได้เป็นเกม Killing Floor Bundle Pack นะฮะสั่งเป็นจ่ายผ่าน True Money นะครับสี่ร้อยห้าสิบ True Money โอเคแล้วก็เข้าไปที่ เติมเงิน True Money ครับผม ใส่ เลขบัตรเงินสดนะฮะสิบสี่หลักครับ โอเคฮะแล้วก็ตามด้วย อีเมลสำหรับรับเกมนะฮะ ผมจะใส่อีเมลสมมุติไปแล้วกันครับผม ครับผมแล้วตรงนี้นะเกมที่สั่งซื้อครับ ใส่ให้เรียบร้อยครับผม อ่าเรียบร้อยฮะ เบอร์ติดต่อนะครับ ใส่เบอร์ที่สามารถติดต่อได้จริงนะครับผม ครับผมเรียบร้อยฮะกดตกลงครับ อ่าปกติก็รอจนกว่าบัตรจะขึ้นว่าเลขบัตรถูกต้องนะครับแล้วก็ปิดไปครับ โอเคจากนั้นก็กดคลิกที่แจ้งการชำระเงินนะครับผม ใส่ชื่อของคุณฮะชื่อจริงชื่อเล่นก็ได้ครับผมใส่ชื่อเล่นแล้วกันครับ ครับ เกมที่สั่งซื้อใส่เป็น Killing Floor Killing Floor Bundle Pack อ่า อีเมลติดต่อใส่ให้ตรงกับเมื่อกี้ด้วยนะฮะ เบอร์โทรศัพท์เอาเป็นเบอร์ที่ติดต่อได้จริงครับผมเผื่อมีปัญหาเรื่อง เงินไม่เข้าหรืออะไรก็ จะได้ติดต่อได้สะดวกนะฮะ จำนวนเงินเป็นสี่ร้อยห้าสิบ True Money ครับ เวลาก็ใส่ เอาคร่าวๆพอนะครับก็เป็น ห้าทุ่มสิบนาทีนะครับเวลาที่ผมอัดคลิปนี้นะฮะ เวลาที่ชำระเงิน สิบ เดือนมิถุนาสองห้าหก ช่องเพิ่มเติมนี้ เป็นใส่พวกสำหรับพวกสั่งซื้อ ไอ ดี มา Minecraft หรือว่าเติม วี ไอ พี เกม Team Fortress นะฮะก็ไม่ต้องไปสนใจมันครับว่าเราสั่งเกมไม่เฉยก็ อันนี้เป็นกันบอทนะครับ อ่า ส่งข้อความเรียบร้อยนะครับ สินค้าจะถูกจัดส่งภายใน ยี่สิบสอง ชั่วโมง ภายใน สิบสอง ชั่วโมงนะครับผม อันนี้หมายถึงว่าคุณรอรับอีเมล รอรับเกมในอีเมลได้เลยครับ ส่วนใครที่ บอกว่าเกมไม่ขึ้นในอีเมลบ้างก็เช็คใน junk mail หรืออีเมลขยะให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนมาโวยวายนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ